บทที่7พุทธานุสติรอบแรกอิติพิโสภควาอราหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปนัโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตท่าเทวามนุษานังพุทโธภควาติบทที่8ธรรมานุสติสวาค้าโตภัควตาธรรมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิตีเปิดที่เก้าสังขานุสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆลยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ซามีจิปปตปฏิปันโนภะคะวะโตซาวะกะสังโฆยาธิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุฆาลาเอสาภะคะวะโตซาวะกะสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกะระนิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ บทที่สิจินดามณีปียังมันตังจินดามณีปียังมันตังยะสังธาสังโกนางอุปสันติสินหังมาตาปิตาวะโอรหังปะโทตันจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุปโปเสธิกินจิเทโวเยสกโกปัชชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตัง สาริบุตโตพวันตุเมสิทธิลาพังชนาะ,นะเยมณีจินดาปียังจะกทานาังสเพชนาพหูชนาปียังมามะบทที่11สกัตตวาสกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวะมนุษยานังพุทธเตเชนัโธถิน,นานสันตุปทวา,าวาสเพทุขา,าวุปะเสมนตุเต สัจจตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปะสัมนังธรรมเตเชนะโสธินาสน,านาสันตุป,ปัทวาสเพพยาบูปะสเมมตุเตสัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาบุเนยังปาบุเนยังสังฆเตเชนะโสธินา นาส,สันตุปัทวาสพเพรโรคาวูปสเมนตุเตบทที่เจ็ดพุทธานุสตริรอบที่สองอิติปิโสภะควาอะราหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมมาาระิสัทธาเทวามนุษานางพุโทโภควาตีบทที่8ธรรมานุสติสวาค้าโตภคะวตาธรรมโมสันทิทิโกปากาลิโกเอหิปัสสิโกโอป,ปนะยิโกปัจจัตังเวทิตโพวิญยูหีตีตบทที่9สังคานุสติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตาสาวกสงังโคอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตาสาวกสงังโคยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสงังโคสามีจิตปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสงังโคยาธิทังจัตตาริปุริสาย,ยุคานิอัตถาปุริสปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสงังโคอาหุเนโยปาหุเนโย,อย คัคขิเนยโยอัญชลีกาลันโยอนุตตรังปุญญาเขตังโรกัสติบทที่สิบจินดามณีปียังมันตังจินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนงังอุปับสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชา ตาวังมังโปสัถุโนทิปังกาเรเทโวสุปโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัดชังทัสมิงกินเนวาทัตาปิยังกันตังสาริปุตโตพวันตุเมสิทธิลาพังชนะ,นะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสเพชนะพระูชนะปิยังมะมะ บทที่11สกัตตวาสกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุษสานังพุทธเตชัยนาสดินานสันตุปัทถาวะสเพทุขาวูปะสมินตุเตสกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปะริราูปะสมนังธรรมเตชัยนาสดินานสันตุปัทถาวะสเพพยาวูปะสมินตุเต สก,กัตวาสังฆาร,รัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังคเตเชนะโสธินานาสันตุปัทวาสพเพโรคาวูปะเมนตุเตปบทที่เพุทธานุสติรอบที่สอิติปิโสภควาอาระ่ังสม,มาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขตโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวามนุษานังพุทโภควาตีบทที่8ธรรมานุสติสวาค้าโตภักควตาธรมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปานายโก ปัจจตังเวทิตโภวิญยูดีติบทที่9สังฆานุสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสั่งโคุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสั่งโคยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสั่งโคสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสั่งโค ยะทิธรรจัตปาริปุริสายุคานิอจธาปุริสาปุขลลาเอสะภะคะวโตซาวะกะสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอันชลีการานิโยอรุตตะรังปุญญาเขตังโลกัสาตีบทที่สิบจินดามณีปยังมันตัง จินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปสัสสติสิเนหังมาตาปิตาวะโอรหังปโพตันจามหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทิปังกาเรเทโวสุปโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปะชังทัสมิงกินเนวาทัตาปียังกันตังสาริปุตโต เพาวันตุมเมสิทธิลาพังชนาะ,นะเยมณีจินดาปียงจะทนังสัพเพชนาะพหูชนาะเียงมะมะวันที่สิเอ็ดสกตาวาสก,กตาวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวะมนุษยานังพุทธเตเชนะโสถินานาสันตุปัทวา สเพทุ hehe, กขาววปะเสมนตุเตสกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปะริปราหุปะสมนังธรรมเตเชนะโสถินานส,สันตุปัทวา ung, สเพพยาวุปะเสมนตุเตสกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาวุเนยังสังฆเตเชนะโสถินานสันตุปัทถวาสเพโรคาวุปะเสมนตุเต บทที่สิบสองชินบัญชรชายาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวหาหนังจตุสัจจาสพังระสั่งเยปีวิงสุนาราสภาตันหังกระราทยพุทธาอัทวีสตินายกาสเพปฏิต,ตาาฏิตาเมหังมัทเกเตมมนิสาราซีเซปฏิตโตเมหังพุโทโธธรรมูทาวิโลจเน สังโฆปติถิตโตไม่หัางอุเรสภพะคุณากะโรหัตเเยเมอนุรุโธสาริบุตโตจัทค,คิเนโกนทันยปิติภาคัสมิงโมคาลานจาวามกเกทักค,คิเนสวรรณีไมหัางอาซุ่งอนันทะราหุโลกัสโปจะมหานาโมอุพาซึ่งวามโซตะเกเกสตโตปิติภาคัสมิงสุริโยวัปะพังกะโรนิสินโนสุริสัมปันโนโซพิโตมุนิปุงคะโว มาราก,กสะสโปเทโรมมเฮซีจิตาวาทโกปโซไมหังวัฒนีนิจังปฏิทาสิคุณากะโรอุนโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสิวารีเทราปัญจาอิเมชาตานาลเตตีลกามะมะเซซาสิติมหาเทราวิชิตาชินาซาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตะมังโตชิโนราซา ชลันตาศิลเตเชนะอังคะมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักคิเนเมตตาสุตตกังทัชชคังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังพันทะโมระปริตันจะอาตาาติยาสุตตกังอากาเซชัธนังอาสิเซซาปากรสันติตาชินานานาวรสังิตาสัตตปากาลาลังกตา วาตาปิตาทัสัญชาตาภายราชะตุปัทวาอาเซซาวินยังยันตุอนันตชินเตชะซา,าวาสัสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธาปัญชะเรชินะปัญชะมมชมหิวิหะรันตังมหิตะเลสัทธาปาเลตุมังสะเพเต,เตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุกุโตสุระโคชินานุภาเวนาชิตุปัทโว ธรรม,มานุภาเวนาชิตาริสังโคสังขานุภาเวนาชิตังตังรายโยสัทธรัรม,มานุภาวะปริโตจะรามิชินะปัญชเรติอุทิ่13าพาวุงม,มหากาพาหุ่งสหัสสมภินินมิตราวุทันตังคาริมเมฆลังอุทิตาโครสะเซนมารังทานาทิธรรมวิมทนาชิตวามุนินโท ตันเตชัซาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกรมะพิยุชิตะสภรติงโครัมปนาระวกรรมขมาทัทยักขังคันตีสุทันตะวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชัซาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงคชวรัง อติมัตตภูตังทาวคิจักกะมัสานิวะสุทารุนันตังเมตัมพูเซกะวิชนาชิตวามุนินโทตันเตชัสซาวตุเตชยมังคลานิอุคิตะคัคับมติพัถธสุทารุนันตังทาวันติโยชนาประทังคุลิมาละวันตัง อิทีพิสังคตาตมโนชิตวามุนินโทตันเตชาาัสซาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานะกัมุทรังอิวะคพินิยาจินใจทุถาวจนังชนะกายามเชสันเตนาโสมาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชาาัสซาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายามะมติสักจกะวาทเกตุง วาทาพิโรปิตามนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปะชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชัสซาภวตุเตชยามังคลานินันโทปนันทะพุชคังวิปุทังมหิทพินบุตเตนาเทระพุชเคนาธรมาปายันโตอิทูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชสซาภวตุเตชยามังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทธะหัตถังพราม,มังวิสุทธิชุติมิธิพกาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะซาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธะชยมังคละอัทคาทายโยวาจโนทินาทิเนสระเตมตันทีหิตาวานะเนกะวิิธานิจุปัฏฐาวานิมุขขังสุขังอธิคามยานโรสปัญ,ญโย มหาการุนิโกนาโทาหิตายะสัพปานินังปุเรตวาปารมีสภพาปโตสัมโพธิมุตมมังเอเตนสะสัจวเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอัปร,ราชิตาปัลลังเกสิเซปัทวิโปคะเรอภิเซเกสัพาพุทธานังอคัปปโต ปโมทติสุนัตังสุมังคลังสุปะาตัง,ส,ตงสุขติตังสุขนสโนสมุขุโตจะสวิทังธรรมาจาริสุปทักขีนางกาย,ยากรรม,มังวจากรรม,มังปทักขีนางปทักขีนางโนกรรม,มังปนิทิเตปทัทขีนาปทักขีนานิกตวนานะละพันตเทปทักขีเนภวตุสพพมังคลังรักขันตุสัพเทวตา สัพพุทธานุภาเวนะสัทาสดทีพระวันตุเตพระวัตุสัพพังฆะลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทาสดทีพระวันตุเตพะวัตุสัพพังฆะลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพะสังขานุภาเวนะสัทาสดทีพระวันตุเตบทที่14ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคเรตหิงตหิงตาธรรมมาทานีนาพรวันเตปูชิตาเสทิ้งการนเตทาวิหาระมันทะเลเทราจามัชชานวกาจัพิคโวสารามิกาธนปตีอุปปสกาคามาจเทสานิคามาจะอสาราสปานาภูตาสุขิตาพรวันตุเตชาลาูุชายเยปิจจาอันทสัมภวาสังเสทชาตา อัทาโวปปาติกานยิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุขสัตรกระรณตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัทราชปุคลาสังคโคโหตุสมัคโควะอัาาจายจัติตายาจาัอตอเมรักขตุสัมธรรมโมสัพเพปิธรรมจาริโน วุทิ่งสัมปาปูเนยามะธรรมเมอริยป,ปะเวทิเตประสันนาโหตุสพเพปิปานิโนพุทธาศาสเนสัมมาทารังปรเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุชิภาวายะสตานังสมิทางเนตุเมธนิงมาตาปิตาจากอัตระชงังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนราชาโนประชงัง รักขันตุสัพพทาบทที่1ิเทวตาอุญญาอยยะโยชนาคาถาทุกขัปปตตาจนิทุกขาพยาปปตาจนิพยาโสกัปปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน,โนเอตาวตาจะอามเหหิสัมปตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทว,วานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุ สัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิราตาโหนตุขาชันตุเทวตาคตาสเพพุทธาพลปัตตาปจเจก,กานัณจะยังพลังอรหันตานันจาเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโซบทที่16สุมังคละคาถา โอตุสพังสุมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสภพุทธานุภาเวนะสดทีหนตุนิรันตารังโอตุสพังสุมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสพธรรมานุภาเวนะสดทีหนตุนิรันตารังโอตุสพังสุมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสภสังทานุภาเวนะสดทีหนตุนิรันตารัง ้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสอด,ดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายให้ผลสักทุกภัยทั้งปวงจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนา ในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรโดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไหว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริจจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทอสาธุ